สวัสดีค่ะทุกคน Zanita Goes Round ค่ะวันนี้เจจะพาทุกคนมากิน monjayaki กันค่ะ ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเจนก็ไม่รู้จักไอ้ monjayaki อะไรนี่เลยนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่เจนอะถ่ายเฟซเนาะก็ไปเจอกับ จินนะคะกับเรนนี่เนาะแห่ง Little Monster นะคะน้องมากิน แล้วมันก็เห็นหน้าร้านอยู่นิดหน่อยนะคะ เราก็หาเจอก็คือนี่เลยนะคะนี่ร้านดงดงเห็นปะก็เลยตามมานะคะ ร้านอยู่ที่ สุขุมวิท 39 นะ แต่เจเข้าทางสุขุมวิท 37 นะคะก็ลง BTS พร้อมพงทางออกที่ 3 เนาะก็อยู่ใกล้มากๆเลยมาสะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วเจนก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ monjayaki เนี่ยมันหากินยากมากเลยนะคะ ที่ไทยแต่ว่าที่ดงดงมีนะคะ แล้วจริงๆร้านเนี้ยมันก็เป็นร้านแบบ เก่าแล้วเขาเรียกว่าอะไรเปิดมาก็มากกว่า 22 ปีแล้วนะคะ เราเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ จริงๆ ร้านนี้มันดังเรื่องอุด้งเส้นสดเพราะว่าเขาทำสดๆ ใหม่ๆเลยร้านนี้ก็เลยแบบเป็นขวัญใจของชาวไทยชาวญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ร้านดงดงนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกไหม เพราะว่า เขาเรียกว่ามัน DON เนาะแล้วก็เรียกตามแบบ ดงกี้เลยก็คือดงดงนะคะ มันก็เข้ามาในร้านแล้วนะร้านก็แบบตกแต่งแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ เปิดประตูเข้ามาในร้านก็คือได้กลิ่นแบบร้านอาหารญี่ปุ่นอะคือแบบหอมอะนี่เจนขึ้นมาอยู่ชั้น2นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นโต๊ะแบบประมาณนี้แหละแล้วก็แบบง่ายๆเนาะทีวีข้างล่างก็มีทีวีนะคะ เปิดเป็นรายการญี่ปุ่นอย่างเงี้ย จริงๆร้านก็มีแบบให้นั่งพื้นด้วยนะ แต่ว่าเราเลือกนั่งโต๊ะนะฮะร้านนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าเด่นเรื่องเส้นอุด้งใช่ไหมแต่อีกเมนู signature นะคะ เป็นรายการหลักที่เรากลับมากินที่นี่เลยก็คือ monjayaki นะคะพี่สาวถือว่า ร้านในไทยเนี่ย มีน้อยนะที่จะมี monjayaki ค่ะ มันเป็นเมนูกระทะร้อนตำรับโตเกียวนะที่บอกเลยว่าถ้ามาดงดงแล้วได้กิน monjayaki ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงนะคะ งั้นเราก็สั่งเลยนะคะ monjayaki เราก็จะเพิ่มหน้าอะไรก็ว่ากันไปนี่เพิ่มเป็นกุ้งนะคะ monjayaki ก็จะรสชาติคล้ายๆกับโอโคโนมิยากิ รอ 10 นาทีนะคะถึงจะกินได้ มีทาโกะวาซาบิกับแตงกวาคลุกน้ำมันงาค่ะ อะไรดนใจให้สั่งก็ไม่รู้ ไงคะ
ดี
ฟังดูกรอบอ่ะ กรอบไหม
กรอบหอมอร่อย
พี่ทาโกะวาซาบิครับ อุ้ยชิ้นใหญ่ดีจังเลยอ่ะ ปลาหมึกแบบเด้งแบบหอมสดวาซาบิก็คือ ไม่ได้ไปขึ้นจมูกอ่ะมีคุณภาพ เรามันทาสรักทาโกะวาซาบิอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแบบ สุดยอด เทมปุระรวมนะคะผักเยอะมากมีปงมีปลา น้ำจิ้มก็คือให้มาไม่มีกัก จากหางก่อนไปไง ถ้าไม่กรอบไม่เลิศจริงกินจากหางไม่ได้นะคะ เนื้อกุ้งคือดี แต่ว่าแอบเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดมากกว่า กุ้งเทมปุระนะดูจากแป้ง รวมกันเป็นหนึ่ง แครอทรวมกันเป็นหนึ่ง ฤดูกระเจี๊ยบแหละกระเจี๊ยบ everywhere จริงๆนะฮะ หวานอะหวานมากๆแป้งก็คือกรุบกรอบ ดีจังเลยอะเทมปุระกระเจี๊ยบ ไข่หวานไข่ไม่หวานไข่หวาน โอ้ยังร้อนอยู่เลยดูดิดูเนื้อมันดีน่ากินมากเลย เนื้อมันนุ่มเด้งมากเลยอะ monjayaki นะคะต้องรอ10 นาทีเนาะอย่างที่บอกถึงจะเริ่มกินได้นะคะจากตรงนี้เนี่ยใครที่ชอบแบบกรอบๆเนาะหรือว่าชอบแบบนิ่มก็เลือกได้ตามสะดวกตามความพึงพอใจเลยนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่พลิกไปพลิกมานะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ของเรานะคะนี่นั่นเอง จริงๆเราเห็นจานใหญ่อย่างนี้นะ monjayaki เวลาสุกก็จะ หดเล็กลงมากกว่านี้อยู่นะคะแล้วก็จะเป็นแผ่นบางๆนะคะชอบจังเลยความเดือดปุดๆคือมันหอมมากเลยนะคือถ้าเกิดว่ามาคนเดียวเนี่ยก็ ถ้าหิวนะก็น่าจะกินคนเดียวหมดอยู่นะคะแต่ว่าถ้าชวนคนอื่นมาด้วยก็จะได้กินหลายๆอย่างฟินๆกันไปนะคะ แบบกินหมดแล้วพี่สาวคือจานหนึ่งก็ใหญ่นะพี่สาวนะ วิธีกินนะคะ ก็จะเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้ ก็จะแบบเห็นได้ชัดว่ามันจะเยอะมากเลยนะ ซอสนะคะก็คืออยู่ตรงนี้เลย มีเปรี้ยวหวาน ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน <laughs> เพราะว่าพี่เขาทำให้มีแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็มายองเนส เจนน่าจะเน้นหนักที่มายองเนสนะคะ ก็จะทำให้รสชาติเนี่ยมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวลองแบบที่พี่เขาทำน้ำจิ้มมาให้เรากินกันก่อน นี่คนไปคนไป สำหรับในความอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ เราน่าจะได้มาร้านนี้ไม่บ่อยแล้วแหละ รสชาติก็คล้ายๆกับโอโคโนมิยากินะคะ แต่ว่ามันจะมีความนิ่มมากกว่าแล้วก็ หอมซุปดาชิมากกว่า คือ มาค่ะ อีกหนึ่งคำใหญ่ๆ ร้อน ชอบรสมายองเนสในน้ำจิ้มนี้มากเลยอะ พี่ที่ร้านนะคะ ก็จะมาทำให้ เราก็ไม่ทำเอง ตอนที่กินพี่เขาก็บอกให้กินฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนู้นอย่าไปยุ่ง เดี๋ยวพี่เขามาจัดการให้ค่ะ เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็กินได้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยเมนูคลาสสิกของร้านดงดงกันนะคะ ก็คือ อุ ไม่ใช่ละ <laughs> อุด้งค่ะ คือ ครั้งนี้สั่งเป็นซารุอุด้งนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรกัน อุด้งเย็นแบบจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนะคะ ก็จะเย็นชื่นใจชิปป้า บอกว่ารอนานหน่อยนะคะ ว่าตั้งแต่สั่งมาทั้งหมดเนี่ย อุด้งมาสุดท้ายเลย เพราะฉะนั้นคนที่โมโหหิวนะ ก็แนะนำว่าใส่อย่างอื่นไปกินรอก่อนนะคะ อุ้ยดูความหนึบนี่สิ อ๋อถามว่าทำไมถึงนานใช่ไหม เพราะว่าเขาต้องทำนะคะ ทำเป็นแบบจานต่อจานเส้นต่อเส้นอย่างนี้ เชิดโอ้โห
เนี่ยฝึกใช้ตะเกียบนะ
<laughs> ขอโทษที่ใช้ตะเกียบกากนะคะ ฝึกแล้วแต่ว่า คิดไม่ค่อยขึ้นอยู่นะ เด็ก5 ขวบมันจะทำได้ดีกว่าเจน อะไรนะ3 ขวบก็ดีกว่า ขอโทษค่ะ โอ้ยแค่เห็นเส้นก็คือถ้ารักอุด้งแบบเราอะต้องชอบมากแน่อยู่แล้วอะแบบ เส้นหนาแล้วดูดี ดูดี เข้าใจแหละ ทำไมมันถึงดีได้ขนาดนี้แบบ อยากจะสั่งอุด้งทุกเมนูมากินแล้วอะคือเส้นมัน perfect มากเลยอะมันเหนียวนุ่มเด้งหนึบอะแล้วซุปก็คือแบบหอมมาก รสสุดท้ายแล้วเราเนี่ยมันก็เก่งเหมือนกันนะนี่ไงกินหมดด้วย สุดท้ายก็คือราดมายองเนสใส่ไปเลยค่ะจุใจที่สุด แล้วเราก็กิน ทั้ง6อย่างไม่มีเหลือเลยนะคะนี่พี่เขาจะแบบมาเก็บจานแล้ว เก่งมากๆใครที่สนใจเนาะร้านดงๆนะคะก็มาตามได้เลยนะอยู่สุขุมวิท39นะคะซึ่งเจนเข้าทางสุขุมวิท37ค่ะร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะมี ช่วงหยุดกลางวันด้วยก็จะเปิดตั้งแต่ 11:30 นถึงบ่าย 2นะคะแล้วก็เปิดอีกทีตอน 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 3 ทุ่มเลยค่ะและด้วยความที่เรากินเสร็จเร็วเกินไปนะคะเราจะพาไปแวะร้านขนม เขาเรียกว่าขนมปังเป็นเบเกอรี่ร้านเบเกอรี่ยอดฮิตของสุขุมวิทเลยนะคะอยู่สุขุมวิท 33/1 นั่นก็คือร้านคัสตาร์ดนากามูระนั่นเองซึ่งร้านเนี้ยที่จริงมันดังมากอยู่แล้วคนเยอะมากอยู่แล้วจะเข้าร้านทีก็คือแบบต้องต่อแถวนะคะว่าเป็นร้านเล็กๆไม่ได้ให้กินในร้านเนาะออกมากินข้างนอกเนาะแล้วพอหัวหน้าฮงใช่ไหมมาแล้วเขาก็มาคัสตาร์ดนากามูระด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นว่า ดังยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะคะเดี๋ยวเราจะไปแวะร้านนั้นกันค่ะตะกี้เดินลงมาชั้นล่างใช่ปะคือมีแต่คนญี่ปุ่นนะคะไม่มีใครพูดภาษาไทยกันเลยนะคะก็คือแบบแสดงว่าอร่อยจริงคนญี่ปุ่นยังมากินเลยแล้วก็อยู่สุขุมวิท39ใช่ปะก็จะมุ่งหน้าสู่สุขุมวิท 33/1 กันนะคะอุ้ยเดินผ่านร้านนี้ด้วยอ่านว่าอะไรซานี่เหรอ ร้านนี้นะคะมีหลายสาขานะเคยไปกินอยู่สาขาบางรักนะคะอร่อยมากกาแฟคือดีงามมากเว็บทุยร้านนี้แบบตกแต่งแบบคนละสไตล์กับสาขาที่เคยไปกินนะคะ เซฟไปแล้วต้องมาแน่นอนค่ะ ถึงแล้วครับคัสตาร์ดนากามุระ เมนูพิเศษวาเลนไทน์กว่าคลิปนี้จะ on ก็น่าจะไม่ทันแฮะ1ถึง14โอเคไหมดูแล้วกันว่าร้านนี้เขาก็เข้าร่วมเทศกาลนะฮะ นี่น่ากินมากเลยอะ ค่ะ Strawberry Fair อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย เรามาเนี่ยวันที่ 12 นะ <laughs> อาจจะไม่ทันทั้งหมดนี้ด้วย อุ๊ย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 ทาสรักเครปอย่างเราน่ากินมาก อุ๊ยน่ากินทุกอย่างเลย โฮกุปังเป็นขนมปังที่ใช้เวลาหมักถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนข้างๆก็เป็นแซนด์วิชสตรอเบอรี่แบบเธอมันน่ากินมากเลยเธอ อุ๊ยทาสรักคุกกี้นี่คือตายไปได้เลยนะ น่ากินมากเลยนะ แซนด์วิช หมูนะคะผัดกับหอม คือเธอไส้มันล้นไส้มันทะลักไส้มันเยอะมากแบบ แทบจะทะลักออกมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ โอ้โหจุใจมาก เธอขนมปังฝรั่งเศสใช่ปะ อันนี้เป็นขนมปังวอลนัทคือมันนุ่มแบบ วีนุ่มนะส่วนขนมปังกระเทียมอ่ะ หอมมากนะ ขนาดอยู่ในห่อคือหอมแล้วก็นิ่มมากๆเลยจ้ะ นี่คือสิ่งที่เรามักเห็นอยู่ใน ซีรีส์ไม่ใช่สิ การ์ตูนอนิเมะ มังงะเนาะคือขนมปังยากิโซบะนะคะเขาติดป้ายเลยนะว่า สดใหม่ร้อนๆนะฮะ แป้งไส้แป้งกันไปเลยจ้า แซนด์วิชผักโขมจุจุ จุกจุกไปเลย จุกจุกไปเลย แล้วก็หันมาเห็นนี่ แซนด์วิชกุ้ง เป็นไง ส่วนข้างๆก็ เบอร์เกอร์หมูตะกี้ให้ดูแซนด์วิชยากิโซบะใช่ปะ นี่เลยจ้ะ แซนด์วิชสปาเกตตี้ ไข่ ปลา ก็ยังคงคอนเซ็ปต์แป้งไส้แป้งนะฮะ น้องหน้าตาเหมือนพายแบบน่ากินแบบขั้นสุดมาก น้องคือ Danish สตรอเบอรี่ค่ะ Danish ครีมสตรอเบอรี่น่ากินมากเลยอ่ะ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตโอ้ยน่ากิน อันนี้ก็คือแบบสุดๆละ สุดๆเลย โดนหรือว่าโดนอันนี้ดี สตรอเบอรี่ขนมปังฝรั่งเศส จริงเขามีเค้กด้วยนะ อันนี้เป็น shortcake นะคะ ใครที่ชอบกิน shortcake เนี่ยต้องถูกใจแน่เลย มัน shortcake ญี่ปุ่นอะเนาะ ใครที่ว่าก็คือเจนเองค่ะ แบบชิ้นเล็กๆก็มี นี่น่ากินมากเลยอ่ะ เอาสตรอเบอรี่ซานหรือสตรอเบอรี่มูสดี หรือเอา มารุโกโตะ หรอมารุโกโตะทาร์ตคืออะไรอ่ะ มันน่ากินจัง เขามีเยอะนะ พวก roll cake อะไรอย่างนี้ต่างๆนานา burnt cheesecake ก็มี ชีสเค้กแล้วก็สุดท้ายคือ shortcake แบบเป็นชิ้นๆนะคะ แบบเป็นชิ้นก็มี แบบเป็นก้อนเลยก็มี อันนี้น่ากินไปปะ มันดู cute อะ gâteau choco ganache cake หน้ามาช็อกโกแลตถ้วย หน้ามาช็อกโกแลตถ้วย คือพร้อมขายพร้อมถ้วยไปเลยไง cute สุดๆ เขาเรียกว่าออมเล็ต ไม่รู้ทำไมออมเล็ตสตรอเบอรี่แล้วก็มีออมเล็ตกล้วยทำไมถึงเป็นออมเล็ตได้ ไม่รู้ค่ะ วิ ชีสเค้กญี่ปุ่นแฟนลองไหม ชีสเค้กญี่ปุ่น
อย่าเชียร์ออกมาจากปากคนนี้ไม่กินชีสเค้ก
แฟนลองไหม สิ่งที่เราชอบของร้านนี้ก็คือ พุดดิ้งนะคะ อร่อยมาก ก็มีพุดดิ้ง คัสตาร์ดพุดดิ้งวานิลา เยอะแยะกาแฟ สุดท้ายก็คือคัสตาร์ดฉันเลือกนาย เพราะนายคือร้านคัสตาร์ดนากามูระยังไงล่ะ <laughs> สุดท้ายก็เอาไป4ชิ้น คิดว่ากิน2วันหมดไหมคะ ลองดูนะคะ <laughs> ของเจน1ที่เหลือของแฟนหมดเลย ให้เวลากิน2วัน เสร็จสิ้นภารกิจจากคัสตาร์ดนากามูระนะฮะ ก็ that's it for today นะคะทุกคน นี่ก็คุมน้องพาไปกิน monjayaki นะคะ ที่จริงก็หากินยากมาก ทั้งในไทยแล้วก็ทั้งญี่ปุ่นด้วยนะ ทางร้านเขาบอกอย่างนั้นนะคะ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ มาดูว่าเจจะพาไปไหน พาไปกินอะไรใน Zanita Goes Round ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ